เออ
เอ้ย
ตรงยังวะ
โอ้โห
เล็งๆนั่นหน่อยเลย
เออ ดีๆเอาให้ดีไอ้หลุยมึงอ่ะมึงขยับอะไรให้มันดีดิไม่มึงแปะจริงๆมึงแปะสูงไปไอ้บอลมึงด้วย
ครับพี่
ไอ้หลุยเดี๋ยวมึงอ่ะมึงตัดไอ้ไอ้เศษ
ฮะ
inkjet เนี่ยที่มันหลุดลงมามึงไม่เก็บก่อนทีแรกวะมึงนี่ควายจริงเลยเนี่ย ตบแว่นแตกแล้วเนี่ย วันๆไม่ทำอะไรกูเห็นจะจีบจังเลยแม่ค้าส้มตำเนี่ยมันเป็นอะไรวะ
ใช่ ใครไม่ได้ทำอะไร
มึงอ่ะไม่ทำอะไร
มึงอะแหละไม่ได้ทำอะไร
ก็นี่เป็นคนสั่งไง
ใครให้มึงมาสั่งกูถามจริง
ตำแหน่งมันว่างอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปเถียงพี่เขาดิมึงเด็กกว่าเขาไปเถียงพี่เขาทำไม
เออจริงนะที่คือถ้ากูเป็นพี่อ่ะคือกูก็ต้องสั่งแล้ว
ก็ไม่บางที
ขอโทษพี่เขาดิขอโทษพี่เขาดิ
เออ
ขอครับพี่ครับ
ขอโทษดิเออ
ขอครับพี่ครับ
หืมแบบ เดี๋ยวงัดหน้าแม่งเลยเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าตีกันเลยอย่าตีกันเลย
ฮะ เออไอ้จ๋ามึงคอยดูหน่อย
ได้ได้ได้เดี๋ยวดูแลน้องให้เดี๋ยวเราตั้งใจทำนะเดี๋ยวท่านมาจะได้ดีใจนี่
ผมก็ทำแล้วว่าแต่พี่เขานั่นกับผมเองอ่ะ
อ๋อปล่อยพี่เขาไปปล่อยพี่เขาไป
ไปเลยรีบติดให้เสร็จ
ชอบไปมุดจังอยากยงอยากย่ายเต็มหัวไปหมดแล้วน่ะ
อ๋อไม่ไม่ใช่อยากย้ายที่รังแคผมครับ
เฮ้ยพี่
ฮะ
แม่ค้าบาร์บีคิวจ้าบอ่ะ
เฮ้ยน้ำมวยไหมใส่เฮดการ์ดไหมน่ะ
ไม่น่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่น้องเขาแก้ป่อง
อ๋อ
เขาไม่ใช่เป็นปลาทองพี่
นึกว่าต่อยมวยนึกว่าใส่เฮดการ์ด
อันนี้เดี๋ยวเรารีบรีบทำตั้งใจทำนะ
รีบๆแปะเลย
ท่านมาจะได้ดีใจนี่ตั้งใจทำงานมากเลยตั้งแต่รับตำแหน่งใช่ป่ะเมื่อวานเนี่ยท่านไปเปิดงานที่ลาดพร้าวโอ้ยคนมาดูมงเต็มไปหมดเลย
เออ เป็นไง เฮ้ยมาขอถ่ายรูป
เปล่าท่านเป็นลม
เฮ้ย โอ้โห
คือท่านทำงานตอนเที่ยงกลางเที่ยงแดดแบบมันแรงเป็นลมอย่างนี้
เป็นลม ก็ดีจะได้เย็นๆ
ใช่
ไม่ใช่คนละลมกัน
เอาสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแข็งแรงแข็งแรงโอ้แข็งแรงมาก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
อะไรพี่
เฮ้ย นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่ กองกองถ่ายนี่ว่าผีกัดจะกัดตอบแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ผีจีนพี่
อะไรอ่ะ
โถสวัสดีครับท่าน
สวัสดี
สวัสดีครับ
ท่านท่านเพิ่งกลับจากออสเตรเลียเหรอฮะ
ใช่ใช่
กระโดดไปจิงโจ้
ไปหาลูกมาเออไอ้ที่กระโดดนี่เช็คความแข็งแรงพื้นที่
อ่าดีแล้ว
โอ้ยได้ครับเรียบร้อย
ใช่ไหมผมจัดการให้ดูแลดีไหม
ดีมากครับ
ครับพี่
แต่จะว่าไปดีใจมากเลยที่ได้เจอท่านค่ะ
แข็งแรงดีมาก โอ้ยไม่ต้องเรียกท่านเรียกอาจารย์ก็พอ
ค่ะอาจารย์คะ
แล้วก็ไม่ต้องโดดด้วย
กระโดดทำไมเราไม่ได้ไปกับเขา
อ้าวก็ช่วยเช็ค
เอาแล้ว โอ้ตายแล้วโอ้โหทำป้ายต้อนรับยิ่งใหญ่ขนาดนี้เอาลงเอาลงอลังการเกินไป
ก็อยากต้อนรับอาจารย์นะครับ
เอาลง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 เลยเอาลงเลย
เอาลงเหรอฮะ
อ่ะอย่างเงี้ยจะได้ไม่บังใครวะ มาแล้วเอาป้ายผมลง
ไอ้ไอ้หลุยมึงเอาป้ายลงเลย
นั่นแหละเอาออกหมดเลยจะได้เออห่อไว้ห่อแล้วก็หุ้ม อืม อุ้ยโอ้โหเห็นไหมเอาป้ายออกถึงเห็นเลยเอ้ยหนูเป็นนางเอกเรื่องตำนานรักดอกเหมยป่ะเนี่ย
ไม่ใช่หนังจีนครับ
สวยไหมเออโชว์หน้าแม่ค้าดิจะได้สวย
ท่านครับอย่าให้ให้ท่านเป็นของขวัญก็ได้ครับ
ใคร โอ้ยขอบคุณมากใส่ไว้นี่เลยใส่ไว้นี่เลยชอบไหมกระเป๋าชอบไหม
ท่าน
เออเดี๋ยวเลิกแล้วกลับด้วยนะ
ยอดเลย ท่านต้องกลับไปอย่างนี้ฮะ
ไม่ไม่กล้าถืออาย
ถ้าผมถามนี่นะ
อะไรอะไร
รองเท้านี่ใส่คนละสีเลยนะครับทำไมฮะมันเป็นแฟชั่นหรือว่ามันอยากให้สะดุดตา
เมื่อเช้าไปวัดมาใส่สลับคู่
โอ้ไอคนขโมยก็สลับสีไปอีก เอาแล้วท่านเป็นถึงคนดังทำไมไม่ทำกระเป๋าเองเอาเอากระเป๋าทนายสงกรานต์มาทำไมฮะ
ของอาหารทำไมไปอยู่กับมึงเนี่ย
อันนี้ท่านใช่ไหมฮะ
เออ
อ๋อครับผม
อ่าเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ยผมเสร็จเลยอ่ะแล้วก็ไปอยู่กับเขานะ ยกให้เขา
ท่านไปพูดได้ไงอ่ะ
เฮ้ยมันได้ยิน
ได้ยินยังไง
มันมีหู ดูสิคุณดูสิ
แต่ผมว่า ท่านพูดไปเมื่อกี้ไม่น่าจะได้ยินนะฮะ
ทำไมไม่ได้ยินน่ะ
หูมันตึง
เฮ้ย
ตายแล้ว
ดูสิแหม แหมเอาเปลี่ยนเอาเลย
ไม่เล่นเองก่อนนะ
มันหมดแล้วหู
เอาแล้ว
หูตึงไม่มีแล้วหมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว
อ่ะท่าน ไม่มีจริงผมดูแล้ว
เออเก็บไว้เลยนะสะพายสวยๆกันแล้วกันใครดูแลตลาดนี้เนี่ย
อ๋อผมครับผมครับสวัสดีครับท่าน
อ่าแล้วคุณนี่ขายอะไรคุณอ่ะ
ขายส้มตำค่ะ
อ๋อขายดีไหม
ไม่ค่อยดีเลยค่ะ
โอ้ขายไม่ค่อยดีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลงมาพัฒนาและดูแลให้แล้วที่นี่มีกี่แผงเนี่ย
มีทั้งหมดก็ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แผงครับ
แล้วขายได้กี่แผง
เราไม่ได้ปรับปรุงตลาดครับก็เลยขายได้แค่สองแผงครับ
แต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมจะลงมาช่วยพัฒนาให้
ครับผมช่วงนี้แย่มากๆเลยครับแย่จริงๆล่าสุดก็เพิ่งขายได้แผงเดียวฮะ
แผงอะไร
ไทลินอลฮะ ผมขายยาแก้ปวดอยู่หลังตลาด ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหน้าซีดกันหมดเลย แต่ไม่เป็นไร
ครับเซอร์ไพรส์ครับ
ชอบอะมันก็ชอบเราก็เดาเอ๊ะอะไรวะเอานี่เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยพัฒนาปรับปรุงเรื่องแผงลอยให้
ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นค่ะขอถ่ายเซลฟี่กับท่านหน่อยได้ไหมคะ
ได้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 
หนึ่งสอง
ผมขอถ่ายเซลฟี่หน่อยครับ
ขอบคุณค่ะท่าน
ดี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 ใจด้วย
เอาแบบผมขอแหมเดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมขอถ่ายเซลแมนสักรูปฮะ เป็นไง
โอ้คืออะไร
ก็มึงกระซิบกูอ่ะ
วิไอ้เหี้ยพาโทรศัพท์กูไปเงียบ
ก็มึงให้กูเล่นอ่ะมึงกระซิบกูแล้วมึงก็มาถากถางกูมึงโรคจิตปะเนี่ย
ผมชอบผมชอบมีความสุข
ไอ้เหี้ยเล่นงี้ดังยากมึงอะ ดังยาก
นี่คุณไปเท้าเตาไม่ร้อนอะไรบ้างเลยเหรอ เว้ยอะไรของมึงเนี่ย
เล่นอย่างนี้ดังยากเนี่ย
และก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะที่สนับสนุนผมและผมจะสัญญาเลยว่าผมจะพัฒนาทำให้ทุกคนน่ะมีความสุขตื่นมาทุกเช้าเนี่ยมีแต่รอยยิ้ม และ
จะทำได้จริงหรือเปล่า พอดีผมเนี่ยจะแวะมาทานส้มตำ
ผู้ชายวัยกลางคนคนนี้ก็เป็นใครนะ
บังเอิญจริงๆได้มาเจอกับคุณที่นี่จะบอกให้ละกันผม ดูอยู่นะ
น่าแต่ชุดนี้ไปเที่ยวแม่สอดนะ
พ่อเลี้ยง
เห็นพี่เขาชอบไปร้องคนนู้นคนนี้
เออเมื่อก่อนเคยไปร้องร้องหมอนวดเดี๋ยวนี้ร้องเองแทนหมอนวดแล้วเหรอ
ชักเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนี้ร้องไกลนะร้องถึงแม่สอด แต่นี้แหมอาณาเขตกว้างนะ
หาที่ร้องไปเรื่อยนะคุณเนี่ย ขยันหาเปลี่ยนทิศทางกลัวเพื่อนจับได้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรได้ยังไงเขารู้หมดแล้ว
เรื่องนี้กันดีกว่า
ผมจะบอกเลยที่เขารู้เรื่องแม่สอดเนี่ยเพราะผมอะดูคุณอยู่นะ
สองร้อยนโยบายใช่ไหม
ดู นโยบายครับ
ไม่เป็นไร ดูอยู่
เฮ้ยผมผมก็ดูคุณอยู่ผมก็ดูคุณอยู่ไม่ต้องห่วงเลยเนี่ยบางคนเขาก็มาร้องเรียนเขาก็ส่งมาที่นี่แต่เนี่ยลงไปพื้นที่ร้องแล้วก็เลียเขาด้วย
ร้องแล้วก็เรียน อุ้ยตายแล้วร้องเรียน
ดูอยู่ดูอยู่
ดูอยู่
ท่านคะ
เอาว่าไงคะหนู
ไหนๆพูดถึงเรื่องพัฒนาแล้วอ่ะหนูอยากรู้ว่าท่านเนี่ยจะพัฒนาสุขภาพจิตของประชาชนได้ยังไงบ้างอะคะ
อ่า ดนตรีบำบัดไงหนู
อ๋อ
ฮะ
ดนตรีบำบัด
ยังไงครับอาจารย์
แต่ต่อไปเนี่ยนะเราจะไม่ใช้ดนตรีในสวนแล้วนะ
เหรอคะ
เราจะขยายเข้าไป
โอ้ยิ่งใหญ่กว่านั้น
ขยายเข้าเป็นดนตรีในป่า
โอ้ป่าสน
ป่าช้าเนี่ยแหละ ผมติดต่อไว้แล้ว ติดต่อกับเจ้าวาดไว้แล้วทุกวัดเข้าได้หมด
แล้วไปร้องในป่าช้าแล้วไปรบกวนศพเหรอท่าน
เอาไปรบกวนได้ยังไงอ่ะเราบำบัดประชาชนบำบัดคนแล้ว
ครับ ใช่
เราก็ต้องบำบัดให้ศพมีความสุขมีความร่มเย็นด้วย
อันนี้ดีฮะอันนี้ดี
นี่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคิดนอกกรอบ
อ่าใส่ใจกับสิ่งที่มองไม่
ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วคิดได้ยังไงฮะไปร้องเพลงให้ศพฟังคิดแล้วต้องทำให้ได้ด้วย
ถูก
ดูอยู่
ผมทำได้จริงอันนี้ผมทำได้จริงเหมือนมีบ่อแถวนู้นนะ จำจำจำอยู่นั้น ตรงนี้ปั้นจะแทบตายอยากไปใส่ชุดอย่างนั้นบ้างจังเลย เต้นสบายสบาย
เออท่านครับเรื่องอย่างเรื่องปัญหาการจราจรติดขัดเหรอครับท่าน
อันนี้เราแก้ไขอยู่แล้ว
ยังไงครับท่านครับ
คิดไว้อยู่แล้วต่อไปเราจะทำสร้างทางด่วนเพิ่มขึ้นพอมีทางด่วนเพิ่มขึ้นรถก็ขึ้นไปวิ่งข้างบนได้แล้วก็ไม่มีรถตรงรถติดก็ไม่มีแล้ววิ่งบนทางด่วนให้หมด
ครับ
และที่สำคัญวิ่งฟรีไม่เสียตังค์ นี่เลย
เดี๋ยวดีใจทำไมมีรถเหรอเราอ่ะ เราก็นั่งรถเมล์เหมือนเดิม
ไม่เก็บเงินค่าทางด่วนไปกันใหญ่เลยเนี่ยเราเนี่ยคิดได้ยังไงเนี่ยฮะ
เออ ลงบ่อยกัน
ให้รถวิ่งบนทางด่วนคิดได้ยังไง
เข้าใจนะแยกไปเงียบคนเดียวเลย
ผมไม่แคร์เรื่องเงียบแต่คือ พูดแล้วทำให้ได้ด้วย
ผมทำได้แน่นอนสร้างทางด่วนให้รถวิ่งฟรี
เอาแล้วท่านจะเอางบไปจากไหนครับ
เอางบเราก็ขายเรือดำน้ำที่มีอยู่ดิ ขายให้หมดเลยมีกี่ลำขายให้หมดเลยแล้วก็เอามาพัฒนาทางด่วนนี่แหละ
อ๋อมันไม่ได้ใช้
เอ้ย
บอกเลยแล้วกัน
เออ
สิ่งสิ่งนี้ผมจะไม่ขอดูคุณอยู่แต่ว่าทางนู้นเนี่ยจะดูคุณอยู่
ก็ดูแล้วว่าผมทำได้จริง
ที่คุณจะขายเรือดำน้ำเนี่ย ผมไม่ขอดูคุณนะ
ผมผมทำได้
แต่เดี๋ยวนี้เขาตัดเป็นไวรัลแล้วมันออกเร็วมากเลยนะไอ้คำเมื่อกี้มันจะแบบไปทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะ
เอ้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเราเราพูดไปแล้วนี่พวกเราก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันสิ
อ้าว
ไม่เอาสิท่าน
คุณก็สนับสนุนผมอยู่แล้วนี่
ไม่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 ท่านไม่เอา
ไม่เอาสิอย่าทิ้งกัน
โอ้
ถ่ายทุกคนเลยถ่ายไว้ถ่ายไว้นะนะอย่าทิ้งกันเราด้วยเราด้วยมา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  ไปกันหมดนี่แหละ
เมื่อวานก็ฝันไม่ดีด้วยท่าน
ฝันว่าไง
ฝันว่ามีคนมาใส่กุญแจมือแล้วถีบขึ้นรถกระบะ
เออ
ชีวิตจะจะพบแต่ความรุ่งเรืองรุ่งเรือง
อ๋อมันเป็นเคล็ดเหรอฮะอย่างเงี้ยฝันอย่างเงี้ย
คนรวยจะมามัดตัวเราให้อยู่กับเขาตลอดนั่นเลยแล้วไม่ต้องเดินเองมีรถรับส่งตลอดไง
อ๋อเหรอ เออท่านครับผมถามอีกเรื่องครับ
เอาว่ามาเลย
เออถ้าสมมุติว่าเกี่ยวกับบ้านเมืองตอนนี้ถ้าเป็นแมตช์แดงเดือดเนี่ยแทงฝั่งไหนพี่ฮะ
ลองเลย
อ๋อ
ลองเลย
บอลลองเลยนะ
ไม่ลองอยู่เฉยๆสักแมตช์ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน คุณถามอะไรเนี่ยนั่นมันบอลคุณ
ไม่เกี่ยวฮะ
ไม่เกี่ยวโห
ไม่ผมไม่รู้จะปรึกษาใคร
ปะโถคุณเอางานนี้ก่อน
ขอโทษครับ
เออ
ถามให้เป็นเรื่องเป็นราวเดี๋ยวมันจะตกใจกันใหญ่โต
ใครจะถามอะไรนึกดีๆนะถ้าเลยได้ก็เลยไปเลย
เลย เรื่องนี้สำคัญต้องถาม
เอาถามเลย
น้ำท่วมเออเนี่ยเนี่ยน้ำท่วมจะทำไงครับถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมา
เราอยู่ประเทศไทยเมืองที่อุดมสมบูรณ์มีฝนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วต่างชาติเข้ามาบ้านเราเพราะอะไรเขามาดูฝน มาดูฝนเคยเคยได้ยินใครพูดไหมคำนี้ อ้าวอยู่ด้วยกันจะได้ไปไปด้วยกัน
มาดูฝนมาดูฝน
ให้แก้ปัญหาน้ำท่วม
ขุดอุโมงค์
ขุดเพื่อ
อุโมงค์เก่ามีเล็กนิดเดียวเราขยายอุโมงค์ให้ใหญ่ขึ้น
แล้วเพิ่มอุโมงค์เข้าไปอีก
สองร้อยที่พันกว่าที่ขยายอุโมงค์ให้หมด
ยังไงครับ
ขยะจะไม่ไปอุดตันต่อไปน้ำจะโล่งคล่องเลยไหล ลงทะเลสบาย
เดี๋ยวครับท่านมันมีแต่อุโมงค์แล้วคนจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
ก็อยู่ในอุโมงค์ไง
กลายเป็นพวกคนรูเหรอครับ
มันมีความสวยงามอยู่ในนั้นเราทำให้โล่งให้ใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้วพูดจาทีนี่แบบน้ำท่วมทุ่งเหลือเกินนะจะทำได้จริงหรือเปล่า
ผมทำได้สิครับ
ไม่ได้คุณก็พูดจาไปเรื่อยเปื่อยหนักใจเหมือนกันนะ ปัญหาแบบนี้อ่ะสองร้อยนโยบายแค่สิบข้อเนี่ยมันก็เหนื่อยแล้ว
คุณรู้ไหมว่าคุณใส่ชุดนี้ไม่ขึ้นเลยคุณรู้ไหม เหมือนฝรั่งมาเที่ยวประเทศไทยแล้วก็จับใส่ให้มึงอ่ะ
ผมไม่แคร์ผมขอดูสักหนึ่งข้อก่อน
หนึ่งข้ออะไรอ่ะ
นะหนึ่งข้อ
ทางด่วนเดี๋ยวจะสร้าง
ทำเลยดีกว่าอย่าพูดผมเนี่ยเจอคนมาเยอะละชอบพูดแต่สุดท้ายก็ไม่ลงมือทำกัน แล้วมันก็เหนื่อย
ดูถูกกัน
ผมปามาดูถูกแต่ผมเนี่ยดูคุณถูกแน่ๆว่าคุณน่ะ ทำไม่ได้หรอกเพราะผม ดูอยู่
ผมก็ดูคุณอยู่ตั้งนานแล้ว ดูดูอยู่ตั้งนานแล้ว ร้องอะไรนักหนา
ไม่ได้มาล้อแต่ผมแค่บอกเล่าว่าสิ่งที่คุณเนี่ยพูดมาทั้งหมดเนี่ยคุณทำได้จริงหรือเปล่า
ทำไม่ได้ผมจะคุณนั้นเหรอ
คุณก็พูดเยอะจนเกินไป
เอาแล้วทำไมแล้วทำไมพูดเยอะแล้วทำไม
ผมจะร้องเรียนคุณแน่ๆฮะ
ร้องไปดิร้องไปดิ
คุณได้เจอผมแน่
เจออะไร
ทุกคนเนี่ยดูคุณอยู่ ผมก็ดูคุณอยู่
เฮ้ยนี่ทำไมคุณไม่เป็นอะไรเลยเหรอ
สีทนได้
ก็มาดิ
ครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ